แค่นั้นแหละ เมื่อออกจากดินแดนว่างเปล่าของเหลียงคุนแล้ว เจตนาของโลกนี้จะสังเกตเห็นเจ้า แล้วจะโจมตีใน3ลมหายใจ เจ้ามาทันเวลาพอดีเลย เริ่มกันเลยดีกว่า กระบี่จงมา ทำโดยเต่าจุน ระบบชั่วคราวของไกอา ในการสร้างโลกขนาดเล็ก เสียงอะไรน่ะ ข้ารู้สึกหิวนิดหน่อย ด้วยแรงผลักดันและพลังในมือ ต่อไป สาวๆระวังนะ เดี๋ยวจะแกล้งซะเลย บ้าเอ้ย พี่หยวน ดูเหมือนท่านลุงของเราทนไม่ไหวแล้ว เราควร ใจเย็นๆนะเสี่ยวหนาน พ่อไม่เคยทำอะไรโดยปราศจากความมั่นใจ ดังนั้นเพียงแค่ดูและผ่อนคลาย ลมและฟ้าร้องจากทิศตะวันออกพัดแรง ผู้มีความกรุณาเสด็จลงมาจากแท่นแก้วมณี ขอต้อนรับจอมมาร ผู้พิชิตสวรรค์แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์รุ่นที่38 จงขุย ลงมาเร็วเข้า ไม่เจอกันนานนะ สหายเก่า เอามันมา เรามาร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตทั้งหมด และช่วยวิญญาณชาวตะวันตกที่ตายแล้วเหล่านี้ ให้ตายเถอะ ตอนนี้ พี่ชายมีอะไรผิดปกติ กระบี่เหล่านี้ไม่ได้ทำอันตรายเราเลย เมื่อจอมมารเป็นผู้ดูแล คนจากภายนอกควรถอยทัพ และไม่ส่งเสียงดังอีก แม้แต่เจ้าเองก็ถูกแซงหน้าไปแล้ว เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทรงบัญชาให้ดวงวิญญาณอันโดดเดี่ยวของเจ้าหลุดพ้น ภูตผีและวิญญาณทั้งปวงหลุดพ้น และสรรพสัตว์ทั้งหลายจงได้รับพร นรกนี้ ทำลายมัน หยวนหยวน หนานเหยา ลงไปช่วยเหลือผู้คน สาวน้อยผู้งดงามสีฟ้า มีพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง รับทราบ เอ๊ะ ว้า ช่วยด้วย แม่ หนูไม่อยากเล่นแล้ว หนูอยากกลับบ้าน ลมเย็นเยือกในลำธารบนภูเขานี่ ทำให้ข้าหัวชาไปหมดเลย พี่หยวน ช่วยบอกข้าก่อนบินครั้งหน้าได้ไหม ขอโทษนะ ครั้งหน้าข้าจะระวังตัวนะ เรามาถึงแล้ว ลมหายใจจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุด สีน้ำเงิน ความงามเล็กน้อย ไม่นะ ท่านเรียกสิ่งนี้ว่าเล็ก มันใหญ่เกินไป